เว็บนี้ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ เว็บนี้เคลมครั้งเดียวถอนได้เลย หรือว่าเพื่อนๆทำ faucet ครั้งเดียวถอนได้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค เหรียญก็เข้ามาอยู่ที่ 0.050722000 Dogecoin นะครับ การชำระปกตินะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญ Dogecoin นะครับ เข้ากระเป๋าทันทีเลยนะครับ เคลมครั้งเดียวถอนได้เลยนะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีเป็นการ faucet นะครับ ในเว็บนี้นะครับ แล้วก็เป็น auto faucet แล้วก็ short link นะครับ ลิงก์สั้นนะครับ แล้วก็ PTC นะครับ แล้วก็ ผลสัมฤทธิ์ตรงนี้ แล้วก็เป็นเสี่ยงดวงนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค สถิติของเว็บนี้มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด 62,407 คนนะครับ เหรียญที่ได้รับไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ถอนออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆติดขัดตรงไหนเพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นเหรียญ Dogecoin เหรียญเดียวนะครับ ถอนเข้าได้กระเป๋าเดียวนะครับ คือกระเป๋า Faucet Pay นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สมัครแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่ายังถอนได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ให้กดมาที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บ พอเพื่อนๆคลิกเข้ามาตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับ ตรงนี้รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็แก้แคปชั่นตรงนี้กดเข้าลงชื่อได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมได้สมัครไว้นานแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องยืนยันอีเมลหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูในอีเมลกันด้วยนะครับ ว่าเขาให้เรายืนยันอีเมลหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบมาเราก็จะอยู่หน้านี้นะครับ โอเค ก็อาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญอยู่ที่ 12,580,500 เหรียญนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้เพื่อนๆใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคย สมัครนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเว็บนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาตรงหมวดของตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นการ faucet นะครับตรงนี้เพื่อนๆเจอหน้านี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็รอเวลาประมาณ5วินาทีนะครับ เราก็จะได้เหรียญอยู่ที่ประมาณ 70,000 เหรียญนะครับทุกๆ2นาทีนะครับวันหนึ่งทำได้100ครั้งนะครับ วิธีการทำก็ให้เพื่อนๆ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับแล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค3บวก2เป็น5นะครับ4บวก4เป็น8 5บวก6เป็น11อย่างนี้นะครับพอเสร็จแล้วกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับก็อาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมากวนบ้างนะครับ โอเคก็ได้มาอยู่ที่ 70,000 เหรียญนะครับเพิ่มไปในยอดคงเหลือของคุณแล้วนะครับแล้วกดตกลงอย่างนี้ เราก็รออีก2นาทีมารับใหม่นะครับ เว็บนี้ก็แจกเยอะแจกเหรียญเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่สมัครแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่ายังถอนได้อยู่หรือเปล่านะครับเว็บนี้นะครับผมก็เคยได้แนะนำไปนานแล้วนะครับเว็บนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นเว็บนี้นะครับ โอเคตรง Auto Faucet ตรงนี้นะครับก็จะใช้ Energy ในการทำนะครับ Energy เราจะหาได้จากที่ไหนนะครับ Energy ก็ได้จากการทำ Short Link นะครับ โอเคตรงนี้จะเป็น PTC นะครับ PTC ก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับใช้เวลา30วินะครับได้อยู่ที่ 65,000 เหรียญนะครับ โอเคตรงนี้ใช้เวลา30วิเหมือนกันนะครับก็เว็บนี้แจกเหรียญเยอะมากนะครับถ้าดู10วินาทีนะครับได้อยู่ที่ 30,000 เหรียญนะครับ โอเควิธีการทำก็ให้เพื่อนๆกดที่เข้าไปที่คำว่าดูได้เลยนะครับก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าโฆษณาของเว็บเขานะครับตรงนี้นะครับ โอเคเราก็รอสักครู่นึงให้ครบ5วินาทีนะครับประมาณ10วินาทีนะครับแล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้กดตรวจสอบได้เลยนะครับ โอเคพอเรากดตรวจสอบปุ๊บก็ให้เรากลับมาหน้าแรกก็ได้มาเพิ่มอีก 30,000 เหรียญนะครับแล้วกดตกลงได้เลยนะครับ โอเคก็แนะนำให้เพื่อนๆทำให้หมดเลยนะครับก็จะได้เหรียญเยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งลิงก์สั้นกันบ้างนะครับหรือว่า short link นะครับเขาก็มีมาให้อยู่ที่41 short link นะครับ แล้วก็เหรียญถ้าเราทำทั้งหมดเราจะได้เหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็พลังงานไปทำใน auto faucet นะครับเราจะได้อยู่ที่ 4,100 นะครับ พลังงานนะครับก็ทำ1ครั้งนะครับอันนี้นะครับเราจะได้อยู่ที่ 500,000 เหรียญนะครับตรงนี้ แล้วอันนี้ทำ1ครั้ง ก็จะได้อยู่ที่ 482,000 เหรียญแล้วก็อีก100 Energy นะครับ อันนี้ก็ 440,000 เหรียญนะครับ100 Energy เหมือนกันนะครับแต่ละลิงก์ก็จะอาจจะได้เยอะได้น้อยบ้างนะครับ โอเคก็เขาก็จะบอกว่าลิงก์นี้วันนี้ทำลิงก์นี้ได้2ครั้งนะครับแล้วก็อันนี้ได้1ครั้งตรงนี้ได้3ครั้งนะครับตรงนี้เขาก็จะมีบอกไว้นะครับว่าเราจะทำได้ลิงก์นี้เราจะทำได้กี่ครั้งนะครับ โอเคผมก็จะไม่ขอทำให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับโฆษณาเยอะด้วยนะครับ โอเคเรามาดูตรงงานตรงนี้นะครับงานตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเสี่ยงดวงนะครับตรงนี้นะครับ โอเคอันนี้จะเป็นผู้ชนะ10คนสุดท้ายนะครับที่ชนะไปเมื่อ5เดือน1สัปดาห์ที่แล้วนะครับของเว็บนี้นะครับเขาก็ได้จำนวนเหรียญไปประมาณนี้นะครับนี่นะครับจำนวนเหรียญ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับก็คือเพื่อนๆต้องเอาเหรียญที่เพื่อนๆเคลมได้นะครับฝากเข้ามาในนี้เพื่อจะเอาไปทำการลงโฆษณานะครับ โอเคตรงบัญชีตรงนี้นะครับทำอะไรได้นะครับก็เอาไว้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับนี่นะครับรหัสผ่านเก่า รหัสผ่านใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคตรงประวัติตรงนี้เราก็เช็คได้หลายอย่างนะครับตรงประวัติตรงนี้นะครับ โอเคผมก็ได้ทำการเคลมไปเมื่อกี้นะครับก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เช็คได้เหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นการทำลิงก์สั้นนะครับ PTC แล้วอันนี้จะเป็นการเสี่ยงดวงนะครับงานแล้วก็การถอน โอเคผมก็ได้ถอนไปเมื่อ2ชั่วโมง40นาทีที่แล้วนะครับผมก็ได้ลองถอนไปเหรียญก็เข้าอยู่ปกตินะครับ โอเคจำนวนเหรียญที่ผมถอนออกไปที่ผมได้นะครับจำนวนเหรียญที่ผมถอนออกไปนะครับตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าถอนรอบนี้เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่คำว่าถอนตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่า withdraw นะครับ โอเคก็1เหรียญนะครับเราจะได้อยู่ที่ 0.40 ซาโตชินะครับ1เหรียญนะครับ โอเคผมก็มีเหรียญอยู่ประมาณนี้นะครับวิธีการถอนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยถอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาหน้านี้ก็เข้าไปที่ Faucet Pay นะครับ แล้วก็เข้ามาที่คำว่า Deposit ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาหาเหรียญนี่นะครับ Dogcoin นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับ โอเคอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆเช็คให้ดีนะครับเช็ค3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายนะครับอย่างของผมก็จะเป็น DTI นะครับแล้วก็ SQZ อย่างนี้นะครับ โอเคผมก็มาเช็คตรงนี้ DTI นะครับ SQZ อย่างนี้นะครับ โอเคพอถูกแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเคเขาก็บอกว่า นี่นะครับประมาณนี้ 5,072,200 ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วเราก็ไปดูที่กระเป๋า Faucet Pay นะครับ ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ เว็บนี้ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ เว็บนี้เคลมครั้งเดียวถอนได้เลย หรือว่าเพื่อนๆทำ faucet ครั้งเดียวถอนได้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค เหรียญก็เข้ามาอยู่ที่ 0.050722000 Dogecoin นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ผมก็เคยแนะนำไปนานมากแล้วนะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ